An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel นะครับวันนี้ผมมาโซโล่72ดาวนะครับ ตอนนี้ผมกดมาเจอพี่กิตด้วย พี่กิต bad blood นะ แต่ผมหลุดต้นเกมไปนะครับ เลยได้ wave ที่2เลยนะ wave แรก เสียฟรีเลย น่าจะตัวจริงนะครับแบบชื่อเว้นวรรคด้วย จะไรครับยิงแบบต่อๆไปนะ เล่น Thorne ต้นเกมแบบ เล่นแบบ safe จัดๆเลยนะครับ ของแบบไม่มีก็แบบยิงไม่เข้าเลยนะ stun ทำจังหวะได้นะครับ อยู่แนวหลังไว้นะเอ้ยดูได้เนี่ย สวยแตกหนึ่ง ทีมผมไปอย่างลึก กลับเลยแล้วกัน เฮ้ยกลางเอลสูน่าจะเจ็บนะ โอ้เลือดผมแบบในแมปมันบั๊กอะแบบดูใครไม่ได้เลย ไม่เป็นไรครับถือว่าต่อให้แล้วกัน บัตฟาร์มกำลังลงมาล่างนะ รอดาร์กนะครับเพื่อนติ๊กแล้วนะ อู้เฮ้ยวิกฤตเกิน ยิงไม่หยุดครับ เอลสูนี้วิ่งแทบไม่ทัน รอป่าเปิดดาร์กนะ เฮ้ยเขาเปิดแล้วนะฝั่งเขาอะ สไลด์เอาได้นะครับ โอ้ยิงไม่เข้าเลยอะ ยิงเบาจัดเลย เอง เรียกมาใจเย็นดิ เฮ้ยด้วงเขาแบบอันติเข้ามาวะ เฮ้ยเขาจะบินสตาร์ครับ ตายเนี่ย สวย เฮ้ยเอลสูในพุ่มนะครับเจ็บนะ ถ้าเขาไม่กลับผมสไลด์ไปแบบเป็นสตันได้นะ โอ้โหแต่ไม่น่าได้แล้วโดนอีกนัดผมตายแล้วเนี่ย บัตป่าเรามานะ รอได้นะครับโอ้โหเขามีแท็บนะเขารู้นะ
Behind every big change, the shadow hand is usually there.
ตันหนึ่ง เจ็บนะ เป้ง ไม่โดนมั้ง ไม่น่าโดน เฮ้ย เขาบีแล้วนะ เฮ้ย ด้วงมาหลัง ตายหนึ่งครับ เอ้ย ด้วงกดเกิดมานะครับ อย่าไปลึกมากนะ โอ้เอลสูจะตายด้วย เขาน่าจะแอบยิงผมอยู่นะ นั่นไงว่าละ
Familiar.
ไม่อยู่นะ เมดเคลียร์ล่างก็เอากลางไปเลยนะครับ ไม่น่าเลย
Aim high and plan for the worst.
เอลสูกับเมดเขาอยู่กลางนะครับ ไปเคลียร์ล่างได้นะ ล็อกซี่กำลังลงมานะ เฮ้ย นกมานะ สไลด์ตันได้นะครับ เฮ้ย ได้เนี่ย เฮ้ย แข็งว่ะ รอนะครับ ยิงครับ เจ็บ ตายปะน่ะ ไม่ตายหรอ ตายแล้วนี่หว่า เจ็บ โอ้เลย ยิงแต่เหลือทีละเม็ด ไม่ได้คิวเลย เฮ้ย เอลสูซูม ยิงฟรีครับ เฮ้ย เขาฟิกนะ ไม่น่าตามทันครับ ถอยแล้วกัน โอ้โห ลอดช่องมาโดนว่ะ ถือว่าผ่าน กลับเลยแล้วกัน
Behind every big change.
เมดเขาอยู่ล่างนะครับ ไม่ต้องกลัวยากนะ
Aim high and plan for the worst.
เมดขึ้นไปกันกลางแล้วนะ เอาล่างได้นะครับ จะแตกแล้วด้วย เฮ้ย เขาบินแล้วนะ ได้เนี่ย โอ้ ไม่ถึงวะ เขาฟิกเกอร์แล้ว ใจเย็นนะครับระวังด้วงนะ ด้วงเขาน่าจะอยู่พุ่มฟ้านะครับ
So far, exactly as I predicted.
เฮ้ยนก เอานกบินเฉย เขานึกว่าผมอยู่ในพุ่มนั้นนะ เกือบไปละ ไปเคลียร์บนนะครับ หาตั้งก่อนนะ
So far, exactly as I
เฮ้ยเรือไม้อยู่บนนะครับ
Keep it clean or it's time to take
เคลียร์กลางก่อนนะครับ เฮ้ยฝั่งเขาเอา dark ไปว่ะ เฮ้ยเอาได้เนี่ย ตันอยู่เจ็บนะ แต่กระสุนแบบโอ้โหใจโคตรเยอะ เคลียร์แท็บไปนะครับ ล่างคลิปมาไปเคลียร์ได้นะ เอาแท็บออกก่อนนะเฮ้ยโห flicker ลั่นโอ้ จะเปลี่ยนกระสุน flicker เฉยเลย
Keep it clean or it's time to take out the trash.
โอ้เพื่อนผมไปแบบ ไปใส่หมดแล้วนะ งั้นขอแดงเลยแล้วกัน
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เคลียร์กลางไปนะครับ เดี๋ยวมีอาร์มแล้วมาดิ โอ้ยเขาจะจับนะครับ ล็อกซี่น่าจะอยู่พุ่มตรงกลางนะระวังโดนจับนะครับ หลอกโดนหลอกไปหนึ่งดิ
Behind every big change is usually there.
ล็อกซี่จับแล้วนะ เฮ้ยพี่กิตยิงพี่กิตยิงยับ เฮ้ยสูตรอยู่ในพุ่มนะ ยิงไม่โดนครับหลบได้สไลด์ยิงเจ็บนะเจ็บนะ เฮ้ยยิงหมดนะยิงฟรีนะครับยิงฟรีเลยตอนนี้ ไม่ถึงว่ะ ระวังโดนเอลสูยิงนะนัดเดียวผมปิวได้เลยเนี่ย เอากลางได้นะครับ ถ้าผมไม่โดนยิงก่อนนะ ระวังเรือไม้จะมาแทง เอ้าติดก็โดนผมยิงตายเลย เจ็บนะโอ้โหเหลือเม็ดเดียวอีกแล้ว ตอนนี้ช่วงไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เฮ้ยได้นะสวย โอ้ทีมก็เถื่อนเกิน เมจเราโซนไปแล้วนะ ป้อมฟรีเลยครับ เคลียร์กลางนะครับ ไม่ได้ก็ไปเอามังกรได้เลยนะ
Keep it clean or it's time to take out the trash.
ตีไปนะครับ อยู่นอกระยะนะครับ เลือดจะได้ไม่ต้องเสียมากนะ
Aim high and plan for the worst.
สวย ตอนนี้ผมก็จะแรงแบบมหาแรงนะ
So familiar.
อุ้ย เพื่อนผมโดนจับว่ะ โอ้โห ด้วงอย่างแรง ช็อตนี้ไม่สวยเลย ใจเย็นนะครับ ตั้งกระบวนรบกันใหม่นะ แย่งฟาร์มหมดเลยครับ เอากลางได้นะ บางเขาเอลสูตายไปนะครับ อุ้ยไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงเรียวมะ เอานี่แทนกันแล้วกัน ถึงปะเนี่ย สวย จบได้เนี่ย เขาใต้4นะครับ จบได้นะ ใต้5แล้ว จบ ไม่มีคีปด้วย ตีสดเลยครับ ตีสดงดแง่เชื้อ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าแบบตัวจริงหรือเปล่านะ พี่กิตอะ ผมก็73ดาวนะ กดได้ที่5ด้วย ไปดูเลยครับ ตัวจริงเปล่า อุ้ยตัวจริงนะครับ ดูดิ ติดกอเลียสด้วย โอ้ย สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ